สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปต่อจากอันคลิปที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาให้ชมกันต่อเลยจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้า อยู่นำข้างทางคือเก่า นี่จ้ะมุดอยู่นำใต้หญ้านี่นะ นี่ยังน้อยๆอยู่จ้ะนี่ รุ่นนี้ รุ่นนี้บ่ทันพอเก็บปานใดยังน้อยอยู่จ้ะ รอดสายตาคนได้จั่งใดนี่อยู่ข้างทางนี่แหมนั่น นี่กลุ่มหนึ่ง โอ้ยสมามุนแท้น้อสัตว์เพิ่นมาเหยียบมันคือเบิ่งทรงมาย่างเตะมัน นี่จ้ะ โอ้ย สัตว์มาเตะเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ เลือกเอาเนาะ อันใดเหลือเพิ่นเตะจั่งได้กินจ้ะ โอ้ย พี่ ในป่าในดงพี่ พู้นน่ะ เสียงรถมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงรถแล่นนำข้างทางล่ะ เสียงดังเลยเด้อจ้ะ เก็บเพิ่นซะบ่เก็บสัตว์ก็สิมาเตะเพิ่นมุนถิ่มคือเก่าล่ะจ้ะ นี่ โอ้ย นี่ มื้อนี้คุณพ่อบ้านพามาเก็บเห็ดจ้ะ ขับออกจากป่าหนึ่งก็กระโดดเข้าป่าหนึ่ง มีงานบ่มีเวียกบ่ก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าหน้าเห็ดเนาะอดบ่ได้ ก็ต้องสละเวียกทางบ้านไว้ก่อน อันใดมันสละได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ยพุ่น โอ้ยมาเก็บเห็ดนำยายจิ๋วเด้อจ้า สุผู้สุคน ดอกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะนี่ มาทุกปีก็ได้ทุกปีละจ้ะบ่นี่ จั่งใดเพิ่นเคยขึ้นเพิ่นก็ขึ้นคือเก่าจ้ะ โอ้ย ในซอกในหลืบพุ่น เสียงรถมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สิว่าเฒ่าส่งเฒ่าเฮ็ดหยังน้อเพิ่นสิว่า <laughs> เพิ่นจะรอรถเบิ่ง เฒ่าส่งเฒ่ามันนั่งเฮ็ดหยังกันล่ะสิว่า อุ้ยหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้หมานเห็ดเหลืองจ้ะพุ่น นี่ นี่อีกจ้ะ เปิดเบิ่งดีๆก็เห็น เปิดบ่ดีก็บ่เห็นจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งนี่อุ้ย นี่จ้ะ หาเลาะมาเรื่อยๆนำข้างทางนี่ล่ะจ้ะ เจอก็จอดเก็บจ้ะ บ่ทันใหญ่อยู่ กลุ่มนี้ดอกบ่ทันใหญ่จ้ะ
ยายจิ๋วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องยายจิ๋วแหน่เด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า